ช่วย
ครับ
ช่วยดันน้องหน่อย
เอาเดี๋ยวนะ มันน้ำตก ใช่ไหม เดี๋ยวนะครับแป๊บเดียวหาก่อน เอาพี่คิงมาแล้วครับสวัสดีครับพี่คิง มาแล้ว
เหรอเหรอ
โหลโหลค่ะโหลโหล
ฮัลโหล
น้องป๊อป
ป๊อปปี้เตรียมเตรียมตัดช็อตเด็ดที่พี่ขิงขึ้นมาให้ด้วยนะ
น้องป๊อป
ได้ครับได้
คือคืออีอีหน้าจอยูเนี่ยทำเอาเจ้อะตาลายไปหลายคนแล้วนะคะ ต้องปิดหน้าจอไว้อะ ลายอีหลีเด้อเด้งไปเด้งมาเด้งอะไรขนาดนั้นคะหนู
<laughs> เป็นสีสันสีสันครับลองดูลองดูลองซิงค์ดู
มันเด้งมากจนเจ้ตาลายงั้นอ่ะเจ้จะปิดจอไว้แล้วเจ้จะฟังแค่เสียง
โอเคเดี๋ยวผมเอาเป็นภาพนิ่งให้ครับ
มันแก่เวียนหัว
เอาภาพนิ่งน้อยผู้เฒ่าเวียนหัวบักลาลูกหลาคำแพง
ครับ
เอื้อยเฒ่าแล้วลิโตนเอื้อยแน่
ป๊อปปี้ทำภาพ สามดี เผื่อเพื่อนๆต้องการภาพ สามดี
<laughs>
แม่นบอสันมาปีดเอื้อยขิงเฒ่าแล้วอย่าเฮ็ดป่านนี้มันเวียนหัวเด้อสัว นะชนบทในเยอรมันเวียนหัวอีหลีเด้อ ว้ายทิปสีโบนางสวยมากอ่ะ
อื้อฮือ
ฉันไม่ได้ดูหน้าจอเลยฉันเพิ่งรู้ว่ายูมีมีโบสวย
วิบวับวิบวับ <chuckles>
วิบวับมากเลยเธอ
วิบวับมากเลยโบโบอันนี้
แต่ว่าสีอ่ะมันเข้ากับคริสต์มาสนะเว้ย
ใช่ใช่มันเป็นโบคริสต์มาสแหละเจ๊ โบคริสต์มาสเลยแหละ
โอ้มันสวยว่ะ เออเออเออสวยสวยสวย
ก็ไปเอาโบคริสต์มาส <laughs> มามัดใส่กับคาดผมเนี่ย
อุ้ยอยากใส่ออกงานมากเลยเธอ ใหญ่เวอร์วังอลังการงานสร้างมาก
เลิศเลิศ เลิศมากแล้วก็มีนี่ปลายโบอยู่อย่างนี้เป๊ะ
สวยอ่ะ อืมโบสวยๆเหมาะกับคนสวยๆ ถ้าฉันใส่มันจะสวยเหมือนเธอไหมวะ
อือหือ หาว่าคุณแบบสวยกว่าทิปอีก
คิงจ้า
<chuckles>
คิงจ้า
ทิปกำลังลิงก์เจ้ที่ไม่รู้มันอยู่ในไฟล์ไหนเนี่ย
อะไร ทำอะไร
พี่หน่อย เมื่อกี้อะขิงทำไอ้นั่นลูกชิ้นอะไรนะน้ำจิ้มลูกชิ้นอยู่ขิงฟังพี่หน่อยแล้วขิงก็ขำมีทุกสิ่งอย่างแต่ว่ากูเล่นไม่เป็นคือมันขำมันฮามากนะเว้ยเจ้
ยังวะ ยังวะ
<chuckles>
คือมี มีไว้คุยอะ มีไว้คุยแบบว่าเขามี
เออแพงแค่
ฉันก็
ฉันก็มี
ไหนกูก็มีเว้ยแพงแค่ไหนมันแบบ
มี อืมฉันก็มีนะเฟ้ย
แต่ว่ากูเล่นไม่เป็นตอนท้ายนี่คือฮามากเลยอ่ะ
<chuckles>
พิมพ์ไม่ได้ไง
ถ้าเรื่องจริง
วันนี้นางฟ้าจะร้องเพลงไหมครับ ไปร้องอยู่บ้านเจ๊อี๊ดน่ะ บ้านนี้ไม่ร้องแล้ว บ้านนี้จะหมดเวลาแล้วอะ
เดี๋ยวคือขำมากอ่ะคือเจ้คุยมาทั้งหมดนี่คืออะไรวะ
เขากำลังเครียดกับ
อิหยังวะ
คุยมาซะดิบดีเอ้ยเราก็รอลุ้นว่าเจ๊จะเจ๊จะโชว์ไหมวะ
เดี๋ยวตามไปฟังอยู่บ้านเจ๊อี๊ดนะตัวเอง
โชว์ไหมวะ
อุ๊ยลูกชายพี่ขิงมาแล้วนะพี่ชายลูกชายพี่ขิงมาแล้วเด้อ
ไหนอะไหนอะ
ชายาวสวัสดีครับพี่พี่ป้าป้าแม่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกชายหล่าอีสานนะ
ป้าป้าแม่แม่ชาตินี้กูไม่ได้เกิดละมาเรียกกูแม่ขนาดนี้ทั้งแม่ทั้งป้า
<laughs>
ต่อไปก็เป็นยายเป็นทวดชาตินี้หาผัวไม่ได้ละ
เซ็นเซอร์ไม่ทันแล้วตื้อ
เอาจริงนะบอ
<chuckles>
โอ้ my god
กว่าโสดตอนนี้ก็คือโดนลูกชายสกัดขานี่คือแบบว่ามึงไม่ต้องไปจีบใครละอีขิง
<chuckles> งดเซ็นเซอร์ไง
คือเน่าต่อเน่ายาวๆปะเก็บของสงวนไว้แบบไว้ฉี่อย่างเดียวเออ
พะนะ
ก็ต้องมีละฟงแฟนอืมสกัดขาแม่อย่างนี้ก็ได้ด้วยลูกก็
เดี๋ยวจะลองเซฟภาพได้ไหม
พี่หน่อยพี่หน่อยเนี่ยฉันก็รอดูว่านางจะเอาโดรนของนางมาใช้เมื่อใดหรือ
ยัง ก็เรียนจบก็เก็บเลย
แล้วก็ อ้าว
<chuckles>
อะไรวะเรียนจบเก็บเลย
เรียนจบก็เก็บ เลย <chuckles>
มีความ
สวัสดีครับเอ๊ะลูกชายหลามาฟังเสียงไม่
คือฉันฟังนางเมาส์มอยหอยสังอะฉันก็งงมากเอาเมาส์มาตั้งนานเอาสรุปคือไม่โชว์เหรอเออกูเล่นไม่เป็นเอาซะงั้นอย่างนี้ก็มี
เล่นไม่เป็น
เฮ้ยอย่าหาทำนะเจ๊หน่อยนางอย่ามาหาทำเด้อค่อยก็ลุ้นจนเยี่ยวเหลือง
ครู ครูก็ตามแล้วตามอีก เมื่อไหร่เธอจะมาซ้อม เมื่อไหร่เธอจะเอาโดรนมาฝึก
ดีนะยังเยี่ยวเหลือง <laughs>
สัมมาปีสัมมาปีขิงเขาบอกรอพี่ขิงเยี่ยวเหลืองมาเด้อ
อะไรอ่ะ
ถ้าเจอแบบเยี่ยวม่วงมานี่ใบกระท่อมไหม
ผู้บ่าวผู้บ่าวอยู่ข้างล่างเต็มเลย
ไง อ่ะนี่ไงอ่ะ
<chuckles> อร่อยแซ่บกับใบกระท่อมใช่ไหม
คือโดนน้องโดน
กินกินสปอนเซอร์ กินสปอนเซอร์เยอะไปหน่อย
โดนน้องโดนลูกตัดขาตกลงในชาตินี้แม่ขิงจะไม่สามารถมีผัวได้ใช่ไหมคะห้ามมีผัวห้ามมีแฟน
อืม
จากเป็นพรวนขนาดเนี้ยหาแฟนอะไรเนี่ย
เรียกน้องขิงเถอะ ๆ ถ้างั้น <chuckles>
โอ้
น้องขิง
มีลูกเป็นพรวนเลยเว้ยตามขนาดเนี้ยหาผัวได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวจะเป็น เดี๋ยวจะเป็นลูกดกเหมือนอีตานั่นอีกอะ
ปีแรกก็เป็นน้อง พอปีสองก็เริ่มเป็นพี่ พอปีสามเป็น <chuckles>
ใช่มันมัน <laughs> พี่หน่อย
เออ
อเนี่ยขิงสับสนในชีวิตตกลงให้กูเป็นอะไรกันแน่วะ
ทีแรกไปบ้านไหนก็น้องคิงน้องคิง พอปีสอง
เออเออเออ
ต่อมาก็แม่คิงแม่คิง
ก็เริ่ม พอปีสอง
ไปไปมามามันมันเรียกกูแบบสูงขึ้นทุกวันทุกวันกูชักงงแล้วเนี่ยกูเป็นอะไรกันวะ
พอมาปีสองเริ่มขิงตาเองเขา
<laughs>
<chuckles> พอมาปีนี้จัดเลยแม่ <chuckles>
เป็นแม่เป็นยายไปแล้วว่าพี่หน่อย เป็นยายเอ้ยยายยังไม่พอนะเว้ยเป็นทวดนี่เจ็บปวดกว่าอีกอ่ะ <chuckles>
ได้หมดจะสดชื่นนะ
<chuckles> เอาที่บายใจ อือไม่ว่ากัน เอาที่บายใจเป็นอะไรก็ได้
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
โอ้ยเป็นทุกอย่างเลยเรียกว่าทุกอย่างนี่ฮากันกลิ้งมากเลยอ่ะ <chuckles>
มาดิจุ
เป็นได้หมดสดชื่น เป็นได้หมดสดชื่นจริงๆนะอะไรก็ได้แค่ไม่จิกหัวเรียกขิง
น้องๆอยากให้เป็นอะไรเป็นทุกอย่างให้น้องหมดแล้วสามปีบอกว่า
ใช่เป็นหมดเลย
สามปี
ชายาบอกว่าถึงเป็นทวดก็สวยที่สุดนะครับหวันหมดแล้ว
พันนะ
ว้าย อะ อะ
เป็นซูสีให้เป็นซูสีไทเฮาเลยแล้วกันสองพัน
เอาใจไปเลยเอาใจไปเลยเป็นอีหยังกะงามว่าซาลูกชายหล่ะอยากกิน
นี่
หยังลูก
ไซลาอยากฟังเพลงอยากฟังเพลงไซลาอยากฟังเพลงบ่
ให้เป็นลูกก็ได้ให้ลูกเป็นลูกก็ได้
นี่จะ จะเป็นฤาษีไทเฮา เฮา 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 <chuckles>
<laughs>
เอาสักหลาย ๆ เฮาเนี่ย
ไม่ชักอยู่นานมันกลายเป็นทวดเป็นอะไรไปแล้วอ่ะชักงงกับตัวเองเหมือนกันเนี่ย
ก็คิดดูปีนี้เป็นแม่ปีหน้าจะเป็นอะไร
มันเป็นไปได้เรื่อยๆนะพี่หน่อยเป็นจนงงไปหมดแล้วเนี่ยว่าตัวเองเป็นอะไร เออเรียกกันจนงงงงไปทั้งโซเชียล
<chuckles> มาจ้ะพี่พี่ได้หมดเลยจ้ะ <chuckles>
ได้หมดได้หมดตอนเนี้ยขิงทำใจแล้วขิงเป็นอะไรก็ได้ค่ะเป็นอะไรก็ได้ที่ทุกคนรักที่ทุกคนให้ความเมตตา
หาเพิ่มไงอะไรหาเพิ่ม
บุ๋ย บุ๋ย หาผัวเพิ่ม <laughs>
อ๋อ <chuckles> ต่อไปก็ต้องเรียกน้องคิง
หาผัวเพิ่มหาแฟนเพิ่ม อืม
<chuckles>
เท่าที่มีนี่ยังไม่พออืม
โหอันเดียวก็ยุ่งแทบแย่แล้วจะหาเพิ่มอีก
<laughs>
อีดุนอีดุนเดียวเนี่ยตัวเดียวอันเดียวเนี่ยก็ยุ่งจะแย่อยู่แล้ว
พี่หน่อย <laughs>
เปิดหน้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ ให้เขาเปิดหน้าอยู่คนเดียวเนี่ย <chuckles> จะลงแล้วเจ้าบ้านเปิดหน้า
พี่หน่อย
อ่ะ
โอ๊ยขำ
คนโสดก็เปิดไปสิคนไม่โสดก็
อ้า ย ไม่ยอมอะ
พี่หน่อย โอ๊ยขำมากเลยอ่ะ
ตัวเดียว